ในดินแดนที่ศิลปะการต่อสู้และนักปราชญ์มีความก้าวหน้าอย่างมาก เพราะเขามีความสามารถในการบินและหายใจในน้ำ เทคนิคพวกเขาใช้นั้นล้วนลึกลับและมหัศจรรย์ มีโรงเรียนศิลปะการต่อสู้ยอดมากมายในดินแดนแห่งนี้ โรงเรียนเมฆาน้ำเงิน โรงเรียนเมฆาน้ำเงินนั้นมีลูกศิษย์หลายพันคน มีพลังและอำนาจมากสุดในดินแดนนี้ โรงเรียนเมฆาน้ำเงินกำลังจะจัดงานใหญ่ เร่งรีบและคึกคัก เร่งมือเร็วเข้า งานแต่งงานของศิษย์น้องหญิงเหลือเวลาไม่ถึงครึ่งเดือนแล้ว ถ้าช้าแม้แต่นาทีเดียวจะทำให้ได้รับผลกระทบทั้งหมด หลังจบงานแต่งงาน โรงเรียนเมฆาน้ำเงินจะมีพลังและอำนาจมากขึ้น เพราะตระกูลหลินมีหลินกงซีนับว่าเป็นหนึ่งในอัจฉริยะที่มีไม่กี่คนในดินแดนต้าเหยียน นับอะไรตอนนี้หลินกงซี่ถือว่าเป็นที่หนึ่งแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าแน่นอน ครึ่งเดือนที่ผ่านมาตระกูลของราชวงศ์ฉินที่อยู่บนจุดสูงสุดก็โดนตระกูลหลินทำลายไปแล้ว มันเป็นเรื่องยากที่จะเชื่อว่านายน้อยจากราชวงศ์ฉิน ตระกูลที่เรียกได้ว่าแข็งแกร่งที่สุดในโลกศิลปะ ตอนนี้เป็นเพียงคนธรรมดาเท่านั้น เฮ้ย นั่นใคร นั่นคือ ฟู่ เฮ้ ก็นึกว่าใคร ที่แท้ก็นายน้อยตระกูลฉินนี่เอง ฮึเศษขยะของตระกูลฉินมาที่นี่ต้องการอะไร ข้าฉินหยานแห่งตระกูลฉินมารับดาบแห่งพลัง เฮ้ เจ้าเศษขยะ เจ้ากล้าตะโกนหน้าเขตโรงเรียนเมฆาน้ำเงินได้ยังไง หลีกไป ไอ้เจ้าเศษขยะนี่ พยักหน้า อืม ทำไมเจ้ายังคิดว่าเจ้าเป็นอัจฉริยะเหมือนอดีตอยู่หรือไง ไอ้เศษขยะ ตอนนี้เจ้าเป็นเพียงเศษขยะที่ปราศจากการฝึกฝน รับไปซะไอ้ขี้แพ้ เอื้อ อึก ข้ามาเพื่อรับดาบแห่งเพลิง จัดการมัน ออกไปซะ ปัง ขะขะ ออกไปซะ ข้าไม่ต้องการให้เจ้ามาสร้างความวุ่นวายที่โรงเรียนเมฆาน้ำเงิน ลุกขึ้น หยุ่นเปิงหลัน เจ้าจะให้ข้ารออีกนานแค่ไหน ข้าจะไม่ไปไหนจนกว่าข้าจะได้ดาบแห่งเพลิงของข้าคืน เจ้าเศษขยะกล้าเรียกนางด้วยชื่อเลยเหรอ ชิ้นหนานข้าอยู่นี่ เอ๊ะ เจ้ามาทำอะไรที่นี่ รีบดูเร็วเข้า น้องเล็กออกมาแล้ว พระเจ้านางคือนางฟ้าบนท้องนภาชัดๆ แน่นอน นางเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุด และมีความสามารถเหนือกว่าใครในดินแดนนี้ ชิ้นหนานแทบจะไม่คู่ควรกับศิษย์น้องหญิงเลย ก่อนจะเสียการฝึกฝนไป เขาได้แต่นำความอับอายขายขี้หน้ามาให้ตัวเอง ชิ้นหนาน เจ้าไม่ได้เป็นอัจฉริยะอีกต่อไปแล้ว เจ้ากล้าเรียกข้าด้วยชื่อของข้า สำหรับดาบแห่งเพลิง หือ เจ้าคิดจริงๆหรอว่าทุกคนที่นี่ต้องการมัน เอ๊ะ ตูม ตึกตึก ชิ้นหนาน เจ้าเก็บดาบเพลิงแล้วออกไปซะ เจ้ามันก็แค่ขี้แพ้ ตอนนี้เจ้าไม่คู่ควรที่อยู่ข้างข้าอีกแล้ว ถ้าพากย์ผิดประการใดก็ขอโทษนะครับ นี่เป็นการพากย์แบบสดๆเลยครับ ผมจะพากย์จนชนเพจเลยครับ ขอบคุณครับ สิบปีที่แล้ว สำนักเมฆาน้ำเงินตกอยู่ในอันตราย ถ้าไม่ได้พ่อข้ามาช่วยไว้ สำนักเมฆาน้ำเงินของเจ้าจะเป็นยังไง หลังจากนั้นพ่อของเจ้าเห็นว่าตระกูลข้านั้นแข็งแกร่ง เลยส่งเจ้ามาตระกูลฉินเพื่อมาเป็นภรรยาของข้า นี่มันเรื่องตลกอะไรกัน ในช่วงสิบปีที่ผ่านมา ตระกูลฉินดูแลปกป้องพวกเจ้า แล้วยังให้ยืมดาบแห่งเพลิง ไม่คิดเลย ตอนที่ตระกูลข้ามีภัย พวกเจ้าก็ไม่เคยให้ความช่วยเหลือ พวกเจ้าควรเป็นสำนักแรกที่ยื่นมือเข้าช่วยเหลือ แต่มากลับตรงกันข้าม หยุนปิงหลัน นี่เป็นวิธีที่สำนักเมฆาน้ำเงินตอบแทนตระกูลฉินใช่ไหม ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า ดี ข้าได้เห็นสำนักเมฆาน้ำเงินอย่างแท้จริงแล้ว และข้ายังได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของเจ้าหยุนปิงหลัน ตระกูลฉินยังไม่ล้มล่มสลาย จงจำไว้ ข้าจะนำดาบแห่งเพลิงกลับไป จากนี้ไปเจ้ากับข้าไม่รู้จักกันอีกต่อไป เอ๊ะ หลินฉินเฟิง อะไร ข้าไม่คิดว่าดาบแห่งเพลิงจะเปราะบางขนาดนี้ มันเหมือนกิ่งไม้ซะมากกว่า ครั้งแรกเจ้าทำลายพ่อข้าและทำลายลมปราณของข้า ตอนนี้เจ้ายังมาทำลายสมบัติของตระกูลข้าอีก ถ้าข้ายังไม่ตาย ข้าต้องฉีกเจ้าเป็นชิ้นๆให้ได้ ไอ้ เจ้ายังฝึกอีกเหรอ หลังจากที่ข้าทำลายลมปราณของเจ้า ข้าว่าข้าลงมือกับเจ้าเบาไปหน่อย ข้าน่าจะทำให้เจ้านอนเป็นผู้ป่วยติดเตียงเหมือนพ่อเจ้า ข้าพูดถูกไหม นายน้อยฉิน น้อยแก ตอนนี้ดาบแห่งเพลิงได้กลับมาตระกูลฉินแล้ว มิตรภาพของตระกูลฉินกับสำนักเมฆาน้ำเงินจบลงแล้ว ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปตระกูลฉินจะมองสำนักเมฆาน้ำเงินเป็นศัตรู ปล่อยเจ้านั่นไปจะดีเหรอ มันบอกเจ้าเป็นศัตรูของมันเลยนะ แค่เศษขยะเจ้ากังวลเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ถูกต้องแล้ว ทำไมข้าจะต้องไปกังวลกับเศษขยะ ฉินหนาน ถึงเจ้าจะเคยเป็นอัจฉริยะที่เหนืออัจฉริยะ แต่นี่เจ้าได้เสียทุกอย่างไปแล้ว เจ้าก็แค่เศษขยะ ข้าคิดว่าเจ้าไม่รู้หรอกว่าข้าเพิ่งทะลวงผ่านขั้นที่ห้าของปานแรกเริ่ม ท่านพ่อ ข้าขอโทษ ข้าไม่สามารถรักษาสมบัติของตระกูลฉินได้ ท่านพ่อ ข้าขอโทษ ตระกูลฉิน ข้าขอโทษ ผู้ชายไม่ควรกลั้นน้ำตาง่ายๆ ถ้าหากเรื่องนั้นไม่ทำให้เสียใจ ข้าจะขจัดความชั่วร้ายทั้งหมดบนโลกใบนี้และฆ่าคนชั่วทุกคน นั่นใคร เด็กน้อย ข้าฉินเจิ้ง เป็นบรรพชนของเจ้า ออกมา อย่าแกล้งทำเป็นผีมาหลอกข้า ที่ถึงตระกูลข้าจะถูกทำลาย เจ้าก็ไม่สามารถมาทำให้ตระกูลข้าเสียหน้าได้ ถ้าเจ้ายังมีความกล้าจงออกมาสู้กับข้า ฮ่าฮ่าฮ่า ได้ ถ้าเจ้าอยากเห็นข้า ข้าจะออกมาให้เจ้าเห็น ฟึง ยังไม่รีบเรียกข้าว่าบรรพชนอีกเหรอ ถ้าท่านคือฉินเจิ้งบรรพชนของตระกูลฉินของข้าจริงๆ ไร้สาระ ยังไม่รีบเรียก โอ้ย ไม่เลวไม่เลว คารวะท่านบรรพชนตระกูลฉิน ข้าฉินหนาน ข้าน้อยได้ยินเรื่องของท่านมากจนมากจากปู่ของข้า ท่านปู่ของข้าว่าหลายพันปีที่แล้ว ตระกูลของเรามีนักสู้ที่หาที่เปรียบไม่ได้ ชายผู้นั้นดิ้นรนและเอาชนะผู้คนมากมายในเวลานั้น ชายผู้นั้นกลายเป็นตำนานที่ทุกคนต้องกลัวแม้กระทั่งได้ยินชื่อของเขา ข้าคิดว่าก่อนท่านจะตายท่านได้ทิ้งวิญญาณส่วนหนึ่งไว้ที่ดาบแห่งเพลิง ถูกแล้วจ้ะเด็กน้อย เจ้าดูมีความสามารถ ข้าว่าเจ้าเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ดี และความแข็งแกร่งของจิตใจก็สำคัญเมื่อผิดหวังกับเรื่องผู้หญิง บรรพชนท่านหมายความว่ายังไง ขจัดความชั่วร้ายทั้งหมดของโลกบนโลกใบนี้ และสังหารคนชั่วทุกคน เด็กน้อยเจ้ารู้หรือไม่ สิ่งใดที่ช่วยให้ข้าชนะผู้คนทั้งหมดเมื่อหลายพันปีก่อน ดาบแห่งเพลิงและเคล็ดวิชาดาบชูล่า ข้าจะแสดงให้เจ้าดูเพียงครั้งเดียว เคล็ดวิชาดาบซูล่า อย่าละสายตาเป็นแต่นิดเดียว ฟึง นี่เคล็ดวิชาดาบซูล่าอาจจะเป็นวิชาขั้นสูง หรืออาจจะเป็นขั้นลึกลับ ไม่ต้องมันไม่ต้องเป็นขั้นศักดิ์สิทธิ์ เจ้าหนูไม่มีความสำเร็จแม้แต่น้อยในตระกูลฉินวันนี้ข้าจะช่วยเจ้า เจ้าคือบุตรแห่งชูล่า พลังในสายเลือดของเจ้าจะช่วยให้เจ้ากลายเป็นนักสู้ยิ่งใหญ่ในโลกนี้ ยาบรรลุธรรม เจ้าหนูข้าได้เปลี่ยนเลือดในตัวเจ้า เจ้าจะไปไหนได้ไกลแค่ไหน ตอนนี้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาของเจ้าแล้ว เอ๊ะ อ่า มันเป็นภาพลวงตาหรือเปล่า ร่างกายที่สมบูรณ์แบบ ไม่ นี่ไม่ใช่ภาพลวงตา เฮ้ย ย่า ย่า ฮู้ ฟึง ดาบแห่งเพลิงมันออกมาจากสัญลักษณ์บนหน้าอกข้า เอ๊ะ นี่มัน ย่า บูม มีออร่าของดาบออกมาแบบนี้ แสดงว่านี่คือขั้นห้าของการฝึกร่างกาย การบ่มเพาะแบ่งออกเป็นสี่ขั้น คือแรกเริ่ม ตรัสรู้ หลอมรวม และกลายเป็นสี่ขั้น ในแต่ละขั้นแบ่งออกเป็นเก้าระดับ ตอนข้าอายุสามขวบ ข้าฝึกฝนศิลปะการต่อสู้ และตอนอายุสิบหก ข้ากลายเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุด ลำดับเคล็ดวิชาก็แบ่งเป็นสี่ขั้น ส่วนลึกลับ ศักดิ์สิทธิ์ และพระเจ้า ก่อนหน้านี้ตระกูลฉินมีพลังมากสุดแค่ขั้นห้าของปานแรกเริ่ม อย่างไรก็ตาม เคล็ดวิชาสูระอาจจะอยู่ในนั้น พระเจ้า ข้าสามารถมีพลังอันยิ่งใหญ่เพียงแค่ทำการบ่มเพาะในระยะเวลาห้าวัน หยุดหลานจงตระกูลหลิน พวกเจ้ารอข้าก่อน ข้าฉินหนานจะไปคิดบัญชีกับพวกเจ้าทั้งหมด ตอนนี้ข้าคงได้ต้องใส่เสื้อผ้าก่อนหลิวแล้วรีบกลับตระกูลฉินให้เร็วที่สุด